ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ต่อ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก อายุ สามสิบสาม ต่ออายุ ยี่สิบห้า กับ ห้าสิบสี่ ไฟต์ชนะ สามสิบเจ็ด แพ้ สิบเจ็ด นะครับ ในขณะที่โรมันนั้น ห้า ไฟต์ อ่า แปด ไฟต์ครับชนะ ห้า แพ้ สาม นะครับ อ่า สถิตินั้นเป็นเพียงตัวเลขนะครับ ปรีชาจันเกตครับ ประธานกรรมการเทคนิคของสนามมวยป่าตอง ขึ้นทำหน้าที่บนเวทีแล้วครับ อ่า kickboxing นี่อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ซุปเปอร์ติ๊กนั้นไฟต์ล่าสุดโชว์ไว้ดีนะครับ เอาชนะ ยาซีนเพชรหนุ่มน้อยครับ นักชกจากฝรั่งเศสแต่ในรูปแบบมวยไทยนะครับ พอ มารูปแบบ kickboxing ต้องมาดูครับ โอ้โห ซ้าย ซ้ายกับขวาแล้วครับ อ่า โรมันนักชกจากรัสเซีย ขยับ kickboxing นี่จับ ในตีเข่าล็อกคอตีเข่าไม่ได้นะครับ แล้วที่สำคัญนั้นจังหวะคู่ต่อสู้เตะมานี่ห้ามล็อกขานะครับ อือหือนี่ครับล็อกขาไม่ได้นะครับ อือหือ อ่า ขยับครับ พยายามจะใช้หมัดหนึ่งสองระวางแข้ง ยังไม่โดนนะครับ แต่ก้าวเข้าไปเสียบเข่าได้นะครับ จังหวะวางซ้ายของซุปเปอร์ติ๊ก อ่า ซุปเปอร์ติ๊กนี่ พักและฟิตซ้อมที่ค่ายมวยซุปเปอร์เกินจรุนศักดิ์มวยไทยครับ จังหวะวางขวาเจอซ้ายสวน อ่ากับซ้าย ซุปเปอร์ติ๊กนั้นซ้ายผ่านตลอดเลยครับ โอ้โห หมัดหนึ่งสองของโรมัน
เอาละครับนี่มาดู Assessment Kickboxing ครับอืม สามยก โอ้โหซ้ายยาวๆครับอืมพี่อ้นซ้ายแกแม่
ซ้ายแกแม่นแหละครับซุปเปอร์ติ๊ก อ่าแล้วไฟท์ที่ต้องบอกว่าเป็น signature ของแกที่ต้องบอกว่าเป็นไฟท์ที่ประทับใจก็คือไฟท์ที่ชนะยาซีน
อือหือ
โอ้โห วันนั้นนี่ต้องบอกว่ายาซีนทีเด็ดเลยครับ
อ่า
แต่ซุปเปอร์ติ๊กนี่อาศัยลูกเก่าครับ
อืม
ดักจังหวะวางซ้ายอย่างนี้ครับ อ่าแล้วซ้ายดูครับ โอ้โหแกเตะซ้ายเตะได้เนียนครับ โยกดึงคลึงแล้ววางซ้ายครับ
โอ้โหครับมาถ้ายึกยักยึกยักเนี่ยแกเตะนิ่มเลยนะครับอืม
อ่า อือหือ อ่าแล้วขยับมาจะต่อยหมัดนี่ก็ต้องฝ่าดงแข้งซ้ายมาก่อนแล้วครับ ดูครับโยกดึงคลึงวางซ้ายอ้าวเจอขวาสวนแล้วสวนด้วยซ้ายคืน
โอ้โหครับ ซ้ายดีเหลือเกินครับต้องบอกว่าซ้ายดีเหลือเกินครับซุปเปอร์ติ๊กครับ
อือหือ
อืม
ต่อยบางบางคนนี่ชอบต่อย kickboxing นะ เพราะไม่เหนื่อย
อืม
ที่ไม่เหนื่อยก็คือไม่ต้องปล้ำเข่า
อ่า มาคือต่างต่างต่างสไตล์พี่อืม
อ่า พยายามจะเสริมด้วยแข้งขวาเหมือนกันครับ
อ่าบางคนก็ต่อยบางคนก็ต่อยไม่เป็นนะพี่ <laughs> อ่าอืม
โรมัน อ่าใช่ครับ บางต่อยบางคนก็ติดมวยไทย
ใช่ครับแหม่ยืนช้ายืนช้าไม่ได้อืมหมดยกก่อนครับ
อ่า ดูครับจังหวะวางซ้ายของแก อ่าแกเตะเตะขนาบไปตรงบริเวณต้นแขนนะครับ อือเจอขวาสวนเหมือนกันครับ ดูขวาของโรมันเจอซ้ายของซุปเปอร์ติ๊ก โอ้แล้วนี่ครับ โรมันพยายามจะสวนด้วยหมัดหนึ่งสองแล้วเสริมด้วยแข้งแต่ยังไม่โดนครับแล้ววางซ้าย แม่แกเตะขนาบเข้าบริเวณต้นแขนนะครับ เห็นวิธีการเตะนี่ผมนึกถึง อดีตยอดมวยไทยพุทธล้อเหล็กต่อยกับแสนศักดิ์
อืม อืม
นะครับพุทธล้อเหล็กบอกว่าเวลาเตะเนี่ยแกจะไม่เตะซี่โครงแกจะเตะตรงท่อนแขน
อืม แล้วถ้าซ้ายแบบนี้รุ่นหลังนี่ก็ดอกไม้ป่านะพี่อ้นนะอ่ามันมีอีกรุ่นหนึ่ง
อ่าดอกดอกไม้ป่า ใช่ครับ
ปอพงสว่างรุ่นนั้นอ่ะ
แต่วิธีการต่อยเนี่ย
อ่า
พี่พุทธล้อเหล็กที่เสียไปแล้วอดีตยอดมวยไทยเนี่ยแกบอกว่า
อืม
ถ้าเจอกับมวยหมัดเนี่ยให้เตะตรงท่อนแขน
เออคนนั้นนั่นคือสุดยอดครับอ่า
อ่าพอเตะท่อนแขนแล้ว พอมากยกแล้วแขนจะล้าพลังหมัดจะลดลงมา
ความหลากหลากหลายของแกเลยคนนั้นอ่ะอ่า
<laughs> ใช่ เอาละครับว่ากันต่อยกที่สองครับ kickboxing นะครับ โรมัน นักชกจากกอริลล่า เอ็ม เอ็ม เอ Club ครับ พยายามจะทิ้งด้วยหมัดและเติมด้วยแข้ง เจอทีบครับ
อืม
ซุปเปอร์ติ๊กนั้นซ้ายผ่านตลอดแล้วครับ ถ้าดอกไม้ป่านี่ซ้ายตกขอบ
อืมใช่ครับ <laughs>
สายฝนนี่
อ่าสายผีดิบอืม
แข้งผีแข้งผีแข้งผีดิบ
แข้งผีดิบครับ
สิงแดงนี่
โอ้โหแข้งผีสิง
แข้งผีสิง โอ้โหดูครับจังหวะต่อยหมัดของโรมัน
อ่า
แล้วซ้ายขึ้นเลยครับซุปเปอร์ติ๊ก อือหือ นี่เป็นเพื่อนรักของลายพยัคฆ์นะครับ ลายพยัคฆ์นี่แพ้ยาเสมอยาซีน
อืมโอ้โหกับซ้ายแกนะ
อืมซ้ายแม่นครับ
อืม
ดูกับโยกขยับ kickboxing นี่ อย่างที่ชื่อเน้นเลยครับว่าคิกบ็อกซิ่ง
อืมใช่คือต่อยกับเอ่อเตะกับต่อย
เตะกระต่อย
อืม
อือ ขยับมาพยายามจะถีบแล้วครับโรมัน โอ้โหซุปเปอร์ติ๊กวางซ้าย
ดูช้าลงไปนะโรมันน่ะอืม
อือหือ
ถ้าช้านี่กินแข้งซ้ายอ่วมระไทยครับอืม
มาอีกแล้วครับซ้ายโอ้พยายามจะทิ้งหมัดหนึ่งสองครับ
อืม
อ่าซุปเปอร์ติ๊กพอแกเตะปั๊บแก รู้เลยว่าโรมันจะต่อยหมัดครับ อือหือ
อ่า
ดึงนิดนึง
แต่ว่าจะไปยืนรับหมัดไม่ได้นะอ่าเพราะถ้ารับหมัดนี่มาเป็นชุดแน่นะครับ
ใช่ครับ อ่า
อืม
จังหวะวางซ้ายครับ ขยับวางซ้าย
อืมเนี่ยครับก็ตบหมุนตบแล้วก็ออกซ้ายครับ
โรมันพยายามจะเข้าทำแล้วครับพยายามจะใช้หมัด แต่พอเบียดเข้ามานี่ครับซุปเปอร์ติ๊กนั้นแกเลือกเอาเน้นๆแล้วนี่อย่างนี้ได้ครับ
อืม
ก้าวเข้ามาแล้วเสียบเข่าได้จังหวะวางซ้ายของซุปเปอร์ติ๊ก อ่า
อ่าต้องบอกว่าแกศึกษามาดีครับอืมศึกษาในการชกของ kickboxing อ่า
โอ้โห
นี่ครับ
อ่า โรมันเบียดเข้ามาครับพยายามจะใช้หมัดแล้วครับ ในขณะที่ซุปเปอร์ติ๊กนั้นใช้แข้งครับซ้ายมาพยายามจะตบด้วยฮุกซ้ายครับ
อ่าจับไม่ได้ด้วยครับอืมเกี่ยวจับไม่ได้ด้วยครับ
อ่าห้ามเกี่ยวจะไม่เกี่ยว เกี่ยวแข้งของคู่ต่อสู้ไม่ได้นะครับ หรือว่าล็อกแข้งเวลาคู่ต่อสู้เตะ
อ่า
อ่านี่ครับเกี่ยวอีกแล้วครับ <laughs>
อืม
เนี่ยกรรมการต้องแม่นด้วยนะครับต้องชื่นชมครับ
ก็คือ ก็คือต้องบังใช่ไหม
ใช่ครับบังบัง
อ่าบังแล้วก็ดึง
อ่า
อ่า
ใช้บังแล้วก็ดึง
ใช่ครับ อืม
คือป้องกันตัวยังไงก็ได้ครับแต่ห้ามล็อกขาแล้วห้ามเกี่ยวขาคู่ต่อสู้ในจังหวะคู่ต่อสู้เตะอ่ะเดี๋ยวพักสักครู่ครับ
ครับผม อืม
มาดูจังหวะครับโอ้โหวางซ้ายของซุปเปอร์ติ๊กเนื้อเนื้อเน้นๆครับโรมันพยายามจะคืนด้วยแข้งขวาและนี่ครับจังหวะวางซ้าย อ่า มาอีกแล้วครับนี่ครับเกี่ยวแล้วพยายามจะต่อยหมัดนะครับ กรรมการต้องเตือนแล้วครับ หลอกแล้ววางซ้ายพยายามจะตบด้วยฮุกซ้ายครับ ประมาณนี่ครับจังหวะวางซ้ายแล้วเกี่ยวแล้วต่อยครับ กรรมการต้องเตือนแล้วครับ
เอาละครับมาดูยกสุดท้ายครับ ต่อยโดนไม่โดนครับ
เอาละครับยกสุดท้ายครับโอ้โหพยายามจะสาวหมัดเข้าใส่เลยครับโรมันเจอแข้งซ้าย ซุปเปอร์ติ๊กนั้น ไม่ประมาทแล้วครับดูครับ โรมันพยายามจะต่อยหนึ่งสองแล้วเติมด้วยแข้ง ซุปเปอร์ติ๊กนี่เหมือนรู้เลยครับว่าโรมันต่อยหมัดแล้วจะเติมด้วยแข้ง มาแล้วครับซ้ายสวน
อืม อ่าดู
โอ้พยายามจะเร่งเกมนะครับโรมัน
ลองต้องเร่งต้องรีบแล้วครับอืมต้องเร่งต้องรีบครับ
โรมันขยับเข้ามา ซุปเปอร์ติ๊กวางซ้าย โรมันเกี่ยวอีกแล้วครับเมื่อกี้
อืม
ซุปเปอร์ติ๊กนั้นฟ้องกรรมการเลย
ฟ้องเลยฟ้องเลยคือแกศึกษามาดิอาร์
โอ้โห
แต่ว่าอย่าประมาทนะ
อ่า
มาหมัดหนึ่งสองหมื่นมาเมื่อไหร่นี่มาเป็นชุดแน่ครับอืม
โอ้โหก้านคอครับ อ่า สลับเป็นเตะขวาก้านคอนะครับซุปเปอร์ติ๊ก โรมันเบียดเข้ามา พยายามจะเน้นที่หมัดแล้วครับ โอ้โหจังหวะวางซ้ายเจอขวาสวนครับ โรมันขยับ พยายามจะเน้นแล้วครับ ยกที่สามยกสุดท้ายครับ
ส่วนซุปเปอร์ติ๊กก็พยายามวนไปรอบอุ้ยตวัดสูงครับ
โอ้แต่
เต็มใบหน้าครับ
แต่แกเฉยๆครับโดน
ขอฝากรอยเท้าไว้ครับ มาแบบพี่กบไมโครครับ
โอ้โหโดนนะครับไม่ใช่ไม่โดนครับโรมันแต่เฉยๆมาอีกแล้วครับแข้งขวาก้านคอ โรมันยังขยับเข้ามา โอ้พยายามจะประคองเกมนะครับซุปเปอร์ติ๊ก วางซ้าย โต้โดยขวาแต่ยังไม่เข้าครับระบบการป้องกันตัวยังดีอยู่นะครับซุปเปอร์ติ๊ก
เอาละครับ ดูว่าจะมั่นใจนะครับมั่นใจได้นะครับอย่าย่ามใจนะครับ
อือหือ
สิบวินาทีนี่มีหล่นได้นะครับ <laughs> ตอนนี้นี่ประมาณหนึ่งนาที
อ่า โอ้โห โรมันขยับโยก พยายามจะหาช่องเข้าต่อยหมัดแล้วครับแต่ซุปเปอร์ติ๊กนั้นไม่ยอมครับดูครับ ขยับวางซ้ายหลอกจะถีบขวานะครับ อือหือ อ่า ขวาวัดระยะครับ ดึง ไม่เสี่ยงนะครับซุปเปอร์ติ๊ก อ่า พยายามจะวางซ้ายและตีหัวเข้าบ้านครับ อือหือ อยู่ในช่วงปลายยกแล้วครับขยับเข้ามากระแทกหมัดยับขวา แล้วหลอกนี่ครับแม่แล้วหมุน แม่หมุนเหลี่ยม ดูชั้นเชิงครับ อือหือ จังหวะที่ แม่แกหมุนออกข้างนิดเดียวนะครับ ดูครับ
นี่นะครับต้อง footwork ต้อง footwork ครับอย่านิ่งนะครับต่อย kickboxing นี่อย่าไปยืนนิ่งๆครับ
อ่านับครบสามยกครับ ดูครับจังหวะสาวหมัดเข้าใส่ระวางแข้งแต่ซุปเปอร์ติ๊กสวนด้วยแข้งซ้ายคืนครับ อ่าแล้วตวัดก้านคอเลยครับแข้งขวาของซุปเปอร์ติ๊ก จังหวะเสยอัปคัตเจอแข้งซ้ายอีกแล้วครับโอ้โหหน้ากระตรงบริเวณแก้มนะครับ แต่วางนี่เนื้อเนื้อเน้นๆเลยครับซุปเปอร์ติ๊ก หลอกครับหลอกจะถีบขวาไม่ถีบครับ ระวางแข้งซ้าย
Ladies and gentlemen, after three round in section, and the referee ยาศาสตร์คนเรียนโสพลหมานวิและ and วันยุทธรวมพล give the same score, give the winner thirty and lose twenty-seven. The winner by unanimous decision. And the winner, Red Corner. And congratulations again for the winner, Super Tik Super Girl จรุนศักดิ์มวยไทย.